สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ จะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์นะครับนี่ครับอยู่ข้างหน้าคุณเลยเพียบ นี่เลยแปดกล่องนะครับเพียบผมจะ แยกคลิปเป็น รีวิวทีละกล่องทีละกล่องนะครับ เป็นทุกคลิปเลยนะครับ ประมาณ แปดกล่องประมาณ8คลิปนะครับ ผมจะรีวิวแต่ละคลิปนะครับ ผมจะมารีวิวตัวนี้เลย นี่นะครับ เป็น อะไรวะ raptor นะครับ raptor นี่นะครับรูปร่างก็เป็นอย่างนี้ ข้างมันเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นนี่แหละนะครับ นี่นะครับ ข้างบนก็มี ตาไดโนเสาร์ นี่นะครับ มันเป็นเลโก้เลย นี่ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นี่คือ ที่ประกอบนะครับ นี่มาแกะออกมาเลย ข้างในก็มีถุง นี่ ถุงมันมีแค่เป็นถุงเดียวถุงใหญ่เลย นี่ แกะออกมาเลยนะครับ โอ้ยกระเด็นไปหมด โอเคเทออกมาแล้วชิ้นตัวมันจะเยอะหน่อย นี่นะครับ มาประกอบกันเลย อันนี้ เอาชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆนี่นะครับเสียบตรงนี้เลย ตรงรูตรงนี้เลือกเข้าไป ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้งามปากอยู่ไหน เดี๋ยวผมก็หาก่อนครับ ที่มันเป็นง่ามปากอยู่ไหนวะ ไม่รู้นะครับ ก็ประกอบไปก่อนเดี๋ยวไปหา นี่เลย ส่วนขาหลังนี่ประกอบอย่างนี้ สองข้างเลย ส่วนแขนด้วยมันจะประกอบง่ายนะครับ ผมก็เคยประกอบนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ หาส่วนกรามอยู่นะครับ ส่วนกรามมันอยู่ไหนไม่รู้ ข้างในก็ ไม่มี ส่วนกรามมันหายไปไหนไม่รู้หรือ ให้ชิ้นส่วนไม่ครบ อยู่ไหนวะ กรามหาย กรามตรงนี้มันหายตรงเนี้ย หายไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเอาพวกนี้ลงก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จะหากรามหน่อย ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไม่รู้กามมันอยู่ไหนแล้ว ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวค่อยถึงใหม่ กามมันหายดังนั้น อันนี้มันคล้ายๆมันยานะครับ มันยามาผสม DBC เลย ช่างมันเถอะกาไม่มี ไม่เป็นไรหรอกกาไม่มีเนี่ย ไม่มีใครสังเกตหรอกมั้ง จะมีสักคนนี่แหละที่สังเกตนะครับ <coughs> เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับยังไงเข้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย